สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มรายชื่อผู้โชคดีในกิจกรรมฉลอง 13,000 ไลค์ในเพจขุนพลคิดช็อปกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 รางวัลนะ เดี๋ยวเรามาดูรางวัลแรกกันเลยนะคะ เป็นกระเป๋าพลาสติกกันน้ำ BTS แล้วก็หน้ากากผ้านะคะ เดี๋ยวจะเป็นรายชื่อของใครคอยดูนะ
คนก็มาด้วย ผ่อนพาวอยู่ด้วยนะเนี่ย
โอเคได้แล้วนะคะ ผู้ที่โชคดีคือคุณจะใช้ชื่อโปรไฟล์ว่าจารุวรรณสินสอนนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ทีนี้มาดูรางวัลที่2กันนะคะ เป็นถุงผ้า แบบพับได้นะคะ สีชมพูสุ่มเลยค่ะ โอเค ขอแสดงความยินดีกับคุณฝนโฟกัสด้วยนะคะ เป็นถุงผ้าสีชมพูเนาะรางวัลที่2นะคะ ต่อไปเป็นรางวัลที่3ค่ะ เดี๋ยวสุ่มเลยนะคะ กดได้เลย อันนี้ใช้โปรแกรมสุ่ม ทางของอินเทอร์เน็ตนะคะ ของทางของ Facebook เองเลยนะคะ ก็จะเอารายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดที่คอมเมนต์มาเนี่ย เขามาสุ่มให้นะคะ โอ้โห <laughs> รางวัลที่3เป็นถุงผ้าแบบพับได้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่สาครบุญสูงเนินด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นทั้ง3รางวัล เดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจด้วยดีกว่าเนาะ อีกรางวัลหนึ่งเดี๋ยวแม่จะ ลงไว้ให้ในเพจนะว่ารางวัลปลอบใจเป็นอะไร ขออีกหนึ่งรายชื่อนะคะ วันนี้แบบใจดีเอาอีกรายชื่อหนึ่งแล้วกันนะคะ เป็น4รางวัลนะ รางวัลที่4ค่ะ อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่ารางวัลปลอบใจแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะหาของขวัญรางวัลเล็กๆน้อยๆให้นะคะ โอเค ได้มาแล้วนะคะ ชื่อโปรไฟล์ก็คือคุณแพท ถ้าเกิดพูดชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ แพตตี้นะคะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ทั้ง4รายชื่อนี้นะคะ ก็ขอให้ inbox ชื่อที่อยู่จัดส่งเบอร์โทรด้วยนะคะ จัดส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งของให้ ขอให้แจ้งชื่อภายในคืนวันพุธที่ 27 นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ส่งของพร้อมกันวันพฤหัสที่จะถึงนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมที่จะจัดขึ้นทุกวันเสาร์ด้วยนะคะ เหลืออีก 3 ครั้งนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวมีรอลุ้นอีก 3 ครั้งด้วยกัน แล้วก็อาจจะมีของเล็กๆน้อยๆให้เพิ่มอีกด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ